ถามว่าใครก็มากดขี่แหละอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าคนซีแอเนี่ยนะเป็นกาเฟรฮาร์บีแปลว่าเป็นคนนอกศาสนาที่ทำสงครามกับศาสนาอิสลามได้ฮาลาลแปลว่าฮาลาลเลือดข้อต่อมาเนี่ยมันก็บอกของกลุ่มนั้นแหละกลุ่มเก่าอ่ะเขาบอกว่าคนกาเฟรซีแอเนี่ยซึ่งทำสงครามรบกับดินแดนปัตตานีหรือนครปัตตานีเป็นคนต่างศาสนาที่ทำสงครามเรียกว่ากาเฟรฮาร์บีชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นเป็นที่ฮาลาลสำหรับคนอิสลามปัตตานีแปลว่ายิงหัวได้ได้เพราะพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนที่ทำสงครามกับเราก็ถามว่าทุกวันนี้มันใช่ไหมมันเหมือนกับเอาคืนถ้ายังเป็นการทำสงครามอยู่สงครามเนี่ยมันมีผ่านขั้นตอนอะไรบ้างหรือไม่นับตั้งแต่สมัยที่ปัตตานีแตกคือมันไม่ใช่ว่าทำสงครามตราบจนกระทั่งทุกวันนี้หรือดินแดนนี้เป็นดินแดนของดารุลฮาร์บีคือดินแดนสงครามตลอดเวลามันไม่ใช่จะถือว่าเป็นดารุลฮาร์บีหรือไม่เนี่ยเขาให้ดูสองข้ออย่างที่ได้กล่าวมาหนึ่งก็คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินถ้าจะบอกว่าทหารเร็วอย่างนั้นเร็วอย่างนี้เสียเร็วอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไปไล่ หัวทำเหมือนกับที่เกิดขึ้นในกัมพูชานะหรือกระทำกับคนมุสลิมเหมือนกับที่ฉนวนกาซานะคุณจะไปเทียบกันเนี่ยมันไม่ได้ที่ปัตตานีโดนถล่มอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะประเด็นมันก็คือเรื่องศาสนานะเขาเอาเรื่องศาสนาว่าศาสนานี่ถูกกดขี่ไหมเขาห้ามละหมาดไหมห้ามถือศีลอดไหมเหมือนในสิงเกียงประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ให้ถือศีลอดหรือคนจะไปละหมาดนี่ต้องอายุเท่านั้นเท่านั้นเขาไม่ให้วัยรุ่นไปของเรานี่โดนไหม
ไม่มี
มันไม่มีไงแล้วก็สนับสนุนด้วยสร้างมัสยิดกลางให้อะไรต่อมีอะไรตกลงถ้าเป็นสงครามเนี่ยมันใช่ไหมผู้หญิงโดนพระโดนเอ้าแล้วก็ในหลักการศาสนาว่าไงคนต่อไปนี้คือบุคคลที่ต้องห้ามที่จะไปฆ่าฟันเขากรณีเกิดสงครามอันนี้ในสงครามเลยนะเพราะว่าสงครามหนึ่งคนแก่คนชราสองผู้หญิงยกเว้นผู้หญิงนั่นมันเป็นทหารพ่อค้าคนขายของนี่ปรากฏไปซื้อลองกองวิ่งอยู่แถวตำบลอะไรไม่รู้โดน
ครับ ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยไปยิงเขาทำไมอ่ะเขามาซื้อของอิหม่ามมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีท่านก่อนเสียชีวิตไปแล้วจ่อเผาขนเลยที่ไหนตลาดกำลังเดือนรอมฎอนเดือนถือศีลอดกำลังไปซื้อของจะไปแก้ศีลอด
ครับ
ไปยิงเขาทำไมก็เพราะฮาลาลไงถือว่าเลือดเขาเป็นที่ฮาลาลทำไมล่ะคนพวกนี้มันไปคบกับซีเออ่าเป็นสายลับเป็นมุนาเฟกก็เรียกเป็นมุนาเฟกแปลว่าคนกลับกอกคนหน้าไหว้หลังหลอกไอ้สิ่งที่เขาพูดแล้วก็ปลูกฝังกันก็คือเพราะคนเหล่านั้นทำสงครามและต่อต้านพวกเราไปต่อต้านคุณตรงไหนแต่เวลาคุณจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นดารุลฮาร์บีอ้าวแล้วผมล่ะผมอยู่กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเป็นดารุลฮาร์บีเป็นดินแดนคู่สงครามกับปัตตานีใช่หรือไม่ในเมื่อหลักการของศาสนาบอกว่าบุคคลใดเข้ามาในดินแดนอิสลามและได้รับการคุ้มครองในความปลอดภัยใครไปละเมิดชีวิตและทรัพย์สินเขาไม่ได้
ครับ
นะเขาเรียกกาเฟรมุสตะมันก็คือคนต่างศาสนาที่เป็นผู้ที่ได้รับการรับรองในเรื่องความปลอดภัยเช่นทุกวันนี้ก็คือถ้าเป็นประเทศมุสลิมออกวีซ่าให้ให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเข้ามาดินแดนมุสลิมคนมุสลิมที่อยู่ในประเทศนี่จะไปดักยิงเขาจะไปละเมิดเขาไม่ได้นี่เขาเรียกกาเฟรมุสตะมันกาเฟรเหมือนกันเป็นคนต่างศาสนา
ครับ ครับ
แต่ถ้าไปเขาไปละเมิดชีวิตทรัพย์สินเขาไม่ได้กลิ่นสวรรค์มันไม่ใช่ว่าคนต่างศาสนาแล้วได้บุญขึ้นสวรรค์
นรก
อืมก็กลิ่นสวรรค์ยังไม่ได้เลย
กลิ่นสวรรค์ ครับ
หรือกาเฟรมุอาฮัดหมายถึงกาเฟรที่เป็นพลเรือนพลเมืองของรัฐที่มีสนธิสัญญาข้อตกลงกับรัฐมุสลิมการส่งทูตเจริญไมตรีต่อกันเนี่ยหรือมีการยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยเขาเรียกมีข้อตกลงหรือสนธิสัญญาก็จะไปละเมิดเขาไม่ได้อย่างกาซีแยเนี่ยถามว่าเคย
ครับ
เคยไปทำข้อตกลงกับเขาหรือเปล่าสายสายบุรีพญาสุริยะสุนทรบวรภักดีศรีมหารายามักตาลีลาอับดุลรอซูลวิบูลย์ขอบเขตประเทศสยามเขาตั้งตั้งให้เป็นเจ้าเมือง
ครับ
ตกลงเขามีข้อตกลงกันป่ะหรือไม่มีข้อตกลงหรือสงครามเนี่ยมันยาวมาตั้งแต่ปีสองสามสองเก้าจนกระทั่งทุกวันนี้
สิ้นสุดแล้ว
หรือยังไม่จบสิ้นสุดแล้วหรือยังไม่จบแล้วคุณจะสู้อย่างเงี้ยสองร้อยกว่าปีมาแล้วเนี่ยคุณจะสู้อย่างเงี้ยไประเบิดตรงนั้นทีไปทำตรงนั้นที มันจะได้ไหมเนี่ยกับการที่ว่าคุณยังเป็นมุสลิมและคุณก็จะรอดในโลกหน้าได้ด้วยความเป็นมุสลิมที่ดีไม่ใช่ความเป็นมลายูนะความเป็นมุสลิมที่ดีเพราะไอ้ความเป็นมลายูนี่เรื่องสมมุติสำหรับเราโลกุตระของเราก็คือความเป็นอิสลามความเป็นมุสลิมเนี่ยคุณอยู่ในโลกเนี่ยคุณอยากจะไปสวรรค์เนี่ยทำได้ไหมเนี่ยสถานการณ์ทุกวันเนี่ย
ไปได้
ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันตรงไหนที่มันกดขี่ศาสนาอิสลามมันไม่มี
อืม